สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของดารานักแสดงพระเอกในตำนานนะครับ ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแชร์ลูกโซ่โดยแอบแฝงมาในรูปของธุรกิจขายตรงนะครับ โดยเจ้าตัวอยู่ในฐานะผู้บริหารด้าน ดูแลผลิตภัณฑ์นะครับ โดยถูกเรียกขานว่าบอสแซมนะครับ ในธุรกิจดังกล่าว ปัจจุบันนั้นถูกจองจำราว สาม เดือนได้พ้นข้อกล่าวหา โดยอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ ในวันวันนี้นะครับ จะเป็นดวงชะตาของคุณแซม ยุรนันท์พระมรมนตรีหรือบอสแซม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจ The Icon Group ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างปัญหาให้กับสังคมในวงกว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณแซมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ แซมยุรนันท์หรือบอสแซมพ้นเรือนจำนะครับ หลังอัยการสั่งไม่ฟ้องในคดี The Icon Group นะครับ สวมกอดครอบครัวขอบคุณกระบวนการยุติธรรม ก่อนเดินทางออกจากเรือนจำได้จุดธูปไหว้ศาลบริเวณหน้าเรือนจำและ ก่อนขึ้นรถนะครับ ได้กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนที่มารอต้อนรับและขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรม และหลังจากนี้จะมีการชี้แจงหรือไม่นั้นขอกลับไปที่บ้านก่อนว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ผมเคยวิเคราะห์ บอสแซมไว้ว่าในดวงชะตาของ คุณแซมยุรนันท์นั้นช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง คือราวมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องถือว่าเข้าเขตอันตราย อีกช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ โอกาสติดคุกติดตารางเป็นไปได้สูงยิ่งในดวงชะตาของคุณแซมนั้นมีโอกาสหรือมีทิศทางที่ดีหลังจากอายุ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม คือราวมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาบัดนี้คุณแซมได้ถูกจองจำและมีโอกาสได้รับการประกันตัวตามที่เคยวิเคราะห์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาในช่วงปัจจุบันจนถึงอนาคตกัน คุณแซมยุรนันท์นั้นเกิดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหก นะครับ ตรงกับวันพุธนะครับ ขึ้น แปด ค่ำเดือนยี่ปีขานในทางสากลนั้นเป็นปีเถาะด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับ ยังเป็นปีนักษัตรเดิม อายุปัจจุบันคือ หกสิบสอง ปี เจ็ด วันนะครับ ย่าง หกสิบสาม เลยวันเกิดมา เจ็ด วัน เดี๋ยวเรามาดูช่วงอายุจรนะครับ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม คือตั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะครับ อุตสาหะไปกระทบสุภะมีราหูเกาะยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานรวมถึงคดีความยังค้างคานะครับ มาตาไปกระทบกาลกินีมีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการบางอย่างที่ต้องแก้ไข กาลกินีไปกระทบปัตตานิจะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนหรือการทำธุรกิจใหม่ๆยังไม่เกิดความคล่องตัวนักนะครับกัมมะไปกระทบหินะเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานยังต้องมีการแก้ไขอยู่นะครับ จุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คืออริเป็นสีในทางทักษา อุปสรรคที่เคยมีจะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับพยะเป็นสีในทางทักษาในเรื่องของคดีความ เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆนะครับถ้าถูกจองจำก็ได้รับการประกันตัวตามที่ปรากฏมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าณปัจจุบันจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในดวงชะตาของบอสแซมภาพรวมถือว่าเป็นบวกมากกว่าลบนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังถือว่ามีความโดดเด่นไม่มากนักนะครับเรียกว่าพอประคับประคองไปได้หากมีงานใหม่หรือธุรกิจใหม่เกิดขึ้นก็ยังถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรแต่จุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือปัญหาเรื่องคดีความอุปสรรคต่างๆจะได้รับการแก้ไขไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับจากดวงชะตานั้นจะมีโอกาสกลับมาสร้างชื่อเสียง ได้อีกไม่นานนักนะครับอาจใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ขวบปีเท่านั้นก็จะมีโอกาสกลับมาสร้างชื่อเสียงได้ดังเดิมด้วยในดวงได้ดึงในช่วงอายุ ช่วงในช่วงอายุ หกสิบสาม ย่าง หกสิบสี่ นั้นกัมมะนั้นเป็นสีในทางทักษะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานท้ายสุดนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะให้อยู่ ห้า อย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สอง ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สาม ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำบริการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ